SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ปลาขาวน้อยถือไส้เนาะจ้าปลาขาวน้อยถือไส้สิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มเนาะจ้า หน่อไม้ส้มเครื่องปรุงก็สิมีเนาะจ้าก็สิมีตะไคร้บักพริกเฮาตำเนาะจ้าเนาะหน่อไม้ส้ม ปรุงรสก็คือเป็นเกลือเป็นผงนัวเนาะจ้า นี่ปลาขาวน้อยถือไส้เนาะจ้า แต่งใส่หน่อไม้ส้มแซ่บหลาย ของเข้ากันเนาะจ้า หน่อไม้ส้มส้มส้ม เดี๋ยวนี้คุณยายกำลัง เลือกปลา เพื่อที่จะ แกงเนาะจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงปลาถือไส้เนาะจ้าเนาะน้ำลงเข่าเริ่ม แก่ รอให้ปลาสุกจ้าก็สิได้ปรุงรส จ้าปลาเฮาก็เดือดแล้วจ้าน้ำเดือดปลาสุกแล้ว สุดท้ายเนาะจ้าเนาะเอาผักอีตู้ใส่ ความแซ่บความหอม ผักอีตู้กับหน่อไม้ส้มจ้า นี่แหละค่ะของแซ่บอีสานอาหารที่เฮาเฮ็ดกินกันง่ายๆจ้า ปลาถึกใส่มาเฮาก็มาแกงใส่หน่อไม้ส้ม
เลี้ยงปลาใส่น้ำมันสูง
จ้าแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มแล้วจ้าปลาขาวน้อย ของแซ่บอีสานเฮาเด้อจ้า แกงหน่อไม้ส้มนี่เฮาสิบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ามันสิไปตัดกับความส้มของหน่อไม้ส้มมันสิเฮ็ดให้หน่อไม้ส้มมีกลิ่นบ่แซ่บเนาะจ้า หอมเลยค่ะตอนนี้ส่งกลิ่นหอมเลยเนาะจ้า จ้าน้ำเดือดปลาสุกเนาะจ้าก็สิชิมรสชาติเบิ่ง จ้า คุณยายชิมรสชาติแล้วจ้า พอดีบ่จางบ่
พอดีแซ่บแซ่บ
เออพอดีแล้วจ้า อ่าทีนี้เขาก็สิได้
พอดีแล้ว ก็จะปรุงบัดเนี่ย
ตักไปเสิร์ฟแล้วจ้าเนาะสิได้ปรุงมันสุกแล้ว
ปรุงสุกแล้ว
จ้า โอ้ยหอมหลายจ้า มาเด้อจ้ากินแกง ปลาขาวน้อยใส่หน่อไม้ส้มนำกัน หอมกลิ่นหน่อไม้ส้มผักอีตู่ มาเด้อจ้า แกงปลาขาวน้อยใส่หน่อไม้ส้ม นี่ก็เป็นหมกปลาเนาะจ้าเนาะป่นปลา แซ่บหลายจ้าอาหารคนอีสานที่เฮากินกันง่ายๆจ้า อืมแซ่บหลายจ้าแซ่บหลาย ส้มดีหลายให้อย่าแตะน้ำปลาหน่อไม้ส้มนะส้มดีดี หอมส้มแบบได้พอดีเลย อืม ส้มแล้วก็ขมขี้ปลาเนาะอำลำเนี่ยแต่ แซ่บหลาย อืม
บอกของเขาลงมา
มาเด้อจ้ะกินแกงหน่อไม้ส้มกับตากับยาย ส้มส้มพอดีเนาะยายจันเนาะหน่อไม้ส้มแซ่บหลายอ่า
ส้มพอดีพอดีแซ่บ ข้างไว้นะ ไม่ได้บอก บ่โค้งใส่ก็ซื้อมากินนะบ่โค้ง
<laughs> แซ่บหลายจ้ะปลาขาวน้อยถึกใส่